ไทยสตรองฮุก YouTube Video Intro คุณเคยรู้สึกไหมว่าในความมืดนั้น อาจมีบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่เงา ถ้าผมบอกคุณว่าเส้นทางแห่งแสงสว่างที่ดูปลอดภัย แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คืนนี้คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เข้าใจแล้วครับผมจะสร้างเรื่องราวภาษาไทยตามหัวข้อ Silent Harmony เน้นให้เหมาะสำหรับเล่าเสียงบรรยาย Audio Narration ใช้ประโยคสั้นๆ มีการเว้นบรรทัดเพื่อให้เล่าได้ชัดเจน เน้นบรรยายความรู้สึกของตัวละคร บรรยากาศและสิ่งรอบตัว ค่อยๆ สร้างบรรยากาศกดดันจนถึงช่วงช็อกและไม่สบายใจ จะไม่ปิดเรื่องเพื่อให้สามารถต่อเนื่องได้ ขีดขีดขีด เรื่องราว Silent Harmony เงียบสงัดในยามค่ำ ลมอ่อนพัดผ่านต้นไม้เก่า เสียงใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ เหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน แสงจันทร์ซีดส่องลงบนเส้นทาง พื้นดินชื้นเย็น กลิ่นดินเปียกชวนให้รู้สึกแปลก เหมือนทุกก้าวย่างกำลังถลำเข้าไปในบางสิ่งที่มองไม่เห็น เขาเดินช้าๆ หัวใจเต้นถี่ ทุกก้าวหนักเหมือนถูกดึงลงไปในความมืด เหงื่อไหลตามขมับแม้อากาศเย็น รอบกายเงียบเกินไป เงียบจนเสียงลมหายใจชัดเจน เงียบจนได้ยินเสียงเส้นเลือดเต้นในหู ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบแต่คือแรงกดทับที่บีบอัด แล้วจู่ๆ เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงทำนองสั้นๆ เหมือนเครื่องดนตรีโบราณที่ไม่มีใครเล่นมานาน เสียงนั้นลอยอยู่กลางความมืด ก้องสะท้อนกับต้นไม้ โหยหวนลึกลับ ทำให้ขนลุกทั้งตัว เขาหยุดนิ่ง หูเงี่ยงฟัง หัวใจแทบหลุดออกมาจากกอก มือสั่นโดยไม่รู้ตัว เสียงดนตรีค่อยๆดังขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย จนเหมือนดังอยู่ตรงข้างหู เขาหันขวับ ไม่มีใคร แสงจันทร์ยังคงส่องอยู่ที่เดิม แต่เงาของต้นไม้กลับเคลื่อนไหว เหมือนใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมประหลาดโชยออกมา ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ ไม่ใช่กลิ่นควันไฟ แต่เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกเวียนหัว เหมือนหายใจไม่สะดวก เสียงเครื่องดนตรีหยุดลงทันที เงียบวังเวง เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่งไปพร้อมกัน เขาก้าวถอยหลัง เท้าเหยียบกิ่งไม้หักดังเปาะ เสียงนั้นก้องกังวานผิดธรรมชาติ ดังราวกับระฆังที่สะท้อนอยู่ในอก ในเงามืดเบื้องหน้า แสงสีเงินแอร์วบขึ้น เหมือนสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมา เฉียบคมเย็นชา ไร้ความเมตตา ความกลมกลืนที่เงียบสงัด กลับกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้แทบหายใจไม่ออก โลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดอยู่ตรงนั้น ขีดขีดขีด ต้องการให้ผมดำเนินเรื่องต่อจากตรงนี้ไปเรื่อยๆจนถึงความยาวระดับ 5,000 ตัวอักษรขึ้นไป แบบที่คุณขอไว้หรือไม่ครับ ดีเลยครับผมมาจากเขียนเรื่องต่อเนื่องจากตรงที่หยุดไว้ในเรื่อง Silent Harmony โดยคงสไตล์เดิมคือภาษาไทยเน้นจังหวะการเล่าให้เหมาะสำหรับบรรยายเสียง Audio Narration ใช้ประโยคสั้นๆ สร้างความรู้สึกกดดันลึกลับ และค่อยๆสะสมบรรยากาศจนถึงจุดช็อกหรือไม่สบายใจ ผมมาจากขยายความยาวให้มากกว่า 5,000 ตัวอักษรตามที่คุณต้องการครับ ขีดขีดขีด Silent Harmony ต่อเนื่อง สายตาคู่นั้นยังคงจ้องมา แสงสีเงินสะท้อนราวกับดวงตาสัตว์ป่า แต่ความเย็นเยียบแทรกซึมมากกว่าความดุร้าย เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หัวใจเขาเต้นแรง จังหวะเหมือนกลองที่กระหน่ำในอก เหงื่อผุดเต็มหลังมือ ริมฝีปากแห้งผากจนแทบกลืนลำคอไม่ได้ เขาหายใจที ทุกครั้งที่สูดอากาศ เหมือนมีแรงต้านไม่ให้หายใจได้เต็มปอด ความเงียบกดทับหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงแตกดังกรอบแกรบจากพุ่มไม้ ทำให้เขาสะดุ้ง ขาแข็งค้าง ไม่กล้าก้าว เสียงนั้นใกล้เข้ามาทีละน้อย เหมือนมีบางสิ่งกำลังเลื้อยอยู่ใต้เงามืด เขาจ้องไปในความมืด พยายามหาต้นเสียง แต่กลับพบเพียงการสั่นไหวของใบไม้ ทุกสิ่งนิ่งเกินจริง แล้วท่วงทำนองดนตรีกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม ไม่ใช่เสียงจากที่ไกล แต่เหมือนเล่นอยู่ตรงข้างหลังเขา เสียงสายเครื่องดนตรีแผ่วเบา คลอไปกับลมเย็นที่พัด แต่ในความงดงามนั้นมีความผิดปกติ เหมือนบทเพลงที่เล่นผิดคีย์อย่างจงใจ เขาหันหลังอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแสงจันทร์ที่ทอดเงายาวลงบนพื้นดิน และเงาของเขาเองที่บิดเบี้ยวผิดรูป ความกลัวแล่นไปทั่วสันหลัง มือเย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา เขาพยายามบอกตัวเองว่านี่คือภาพลวงตา แต่เสียงดนตรีไม่ยอมหยุด ไม่เพียงแค่ดังขึ้น แต่ยังเพิ่มความซับซ้อน เหมือนมีเครื่องดนตรีหลายชิ้นเล่นประสานกัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย เสียงประสานนั้นงดงาม แต่กลับกรีดลึกเข้าไปในหัวใจ ทุกโน้ตเหมือนบังคับให้ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนถูกสะกดด้วยพลังบางอย่าง เขากัดฟันแน่น รวบรวมเรี่ยวแรง พยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ มีเพียงลมหายใจสั้นๆกระทบฟัน เงามืดเบื้องหน้าขยับอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนร่างสูงกำลังก้าวออกมาจากความมืด ก้าวทีละก้าว เสียงก้าวนั้นเบาแต่ชัดเจนในหัว แสงจันทร์จับร่างนั้น เผยให้เห็นเพียงเงาโปร่งบาง เหมือนม่านควัน แต่แววตากลับชัดเจน ดวงตาที่ว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิต เขาถอยหลังโดยสัญชาตญาณ แต่แผ่นหลังชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ เสียงกิ่งไม้เสียดสีกับเสื้อดังกึกกัก ความเจ็บแปลบไม่ได้ทำให้รู้สึกปลอดภัย กลับยิ่งตอกย้ำว่าหนีไม่ได้ เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้า เพียงไม่กี่ก้าว ความเงียบหนาวเหน็บปกคลุมรอบกาย บทเพลงหยุดลงพร้อมกัน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นตัดเสียงออกไปทันที ลมหายใจเขาดังสะท้อนในอก โลกทั้งใบเงียบสนิท เวลาหยุดเคลื่อนไหว แล้วเสียงกระซิบดังขึ้น ช้าเบา เหมือนสายลมลอดผ่านรอยแยกของหิน เสียงนั้นพูดบางถ้อยคำ แต่ไม่ใช่ภาษาใดที่เขาเคยได้ยิน ถ้อยคำเต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ เมื่อเสียงแทรกเข้าสู่โสตประสาท สมองสั่นสะเทือนราวกับจะระเบิด เขายกมือกุมหูแน่น แต่เสียงยังดังอยู่ข้างใน หัวใจเต้นถี่จนแทบขาดออกจากกัน เขาทรุดลงกับพื้น ดินเย็นซึมผ่านกางเกงเข้าไปถึงผิว เขาพยายามร้องแต่เสียงกลับเป็นเพียงกระซิบที่แผ่วกว่าเสียงนั้น ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องอยู่ ไร้ซึ่งการกระพริบ ไร้ซึ่งอารมณ์ เหมือนกำลังรอคำตอบบางอย่าง ลมแรงพัดวูบ กิ่งไม้โยกไหว เงาแตกกระจายเต็มพื้น แต่เงานั้นยังคงอยู่กับที่ ไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย เขาเริ่มมองเห็นบางสิ่งในความมืด เส้นแสงบางๆเคลื่อนไหวอยู่รอบกายเงานั้น เหมือนสายใยดนตรีที่ถักทอขึ้นจากความว่างเปล่า ส่องประกายวาววับ แล้วสอดรัดเข้าหากันจนกลายเป็นโครงสร้าง เขาตะลึงงัน ไม่รู้ว่านั่นคือศิลปะหรือพันธนาการ แต่ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเหมือนสายใยนั้น คือต้นตอของเสียงประสานที่ก้องอยู่ในหู สายใยค่อยๆคลี่ออก เหมือนกำลังจะโอบรัดเข้ามา เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาแข็งเทื่อไม่ตอบสนอง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงทำนองเปลี่ยน กลายเป็นจังหวะหนักหน่วง แต่ละโน้ตเหมือนตอกลิ่มลงในอก ทุกครั้งที่ดังร่างเขาสั่นสะท้าน เขาอ้าปาก พยายามเปล่งเสียงร้อง แต่สิ่งที่ออกมากลับไม่ใช่เสียงของเขาเอง เป็นเสียงดนตรีอีกท่อนที่หลุดรอดจากลำคอ ความตกใจทำให้เขาขยับไม่ได้ เสียงนั้นยังคงออกมาอย่างต่อเนื่อง เป็นทำนองเดียวกับที่เคยได้ยิน แต่คราวนี้มาจากร่างกายของเขาเอง สายตาเงานั้นสว่างขึ้น ราวกับพอใจ